เมื่อกี้นึกว่าผีหลอก คือม่านมันขยับเอง เพื่อนพี่ยาอยู่เนี้ย เห็นปะเห็นอะไรไหม เห็นไหม ตรงนั้นหัว นี่หาง Oh no! ทำไงดีอะจับมันไงดีวะ
แค่หางมันเหรอ
หางมันนะ ดึง แล้วหยิบไม้กวาดมาให้พ่อ นนถือไม้กวาดอีกอันหนึ่งยืนอยู่นี้ นนกล้านนมายืนนี่กว่าปลอดภัยกว่า นนทำงี้เขี่ยให้มันมาอย่างนี้นะแล้วพ่อจะ
เนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวพ่อจะไปทางนู้นนะเดี๋ยวเพิ่งนะ เดินไหม เนี่ยมาแล้ว
มา ไปแถวเนี้ย
มียาสวยละ
แล้วมันออกมาหรือว่าจะให้อยู่ในนั้น
มันกระโดดมันอยู่ <laughs> ไม่รู้จะทำไง
ไม่เห็นนะ